สสมาธิขันท่านอานน์ผู้เจริญอริยะสมาธิขันนั้นเป็นอย่างไรเล่าที่พระสมณโคดมทรงสรรเสริญและทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทานให้เข้าไปอยู่ให้ตั้งไว้เฉพาะหมวดอินเียสังวรมานพภิกษุเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองแล้วในอินทรย์ทั้งหลายนั้นเป็นอย่างไรเล่ามานพภิกษุในกรณีนี้เห็นรูปด้วยตาแล้ว ไม่เป็นผู้เถอเอาในลักษณะที่เป็นการรวบเถอเอาทั้งหมดรวมเป็นภาพเดียวไม่เป็นผู้เถอเอาในลักษณะที่เป็นการเถอเอาโดยแยกเป็นส่วนๆอาคุศลธรรมอันลามกคืออภิชาและโทมนตสจะพึงไหลไปตามบุคคลผู้มีสํารวมอยู่ซึ่งอินทรีย์อันเป็นต้นเหตุคือตาใดเธอย่อมปฏิบัติเพื่อสํารวมซึ่งอินทรีย์นั้นย่อมรักษาอินทรียเคตาย่อมถึงการสํารวมในอินทรียเคตา ในกรณีแห่งอินทรีย์คือหูอินทรีย์คือจมูกอินทรีย์คือลิน้นอินทรีย์คือกายและอินทรีย์คือใจก็มีข้อความที่ได้ตรัสไว้ทำนองเดียวกันมานพภิกษุเป็นผู้มีทวารอันคุ้มครองแล้วในอินทรีย์ทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้แหละมัวสติสัมปชัญญะ มานุปภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะเป็นอย่างไรเล่ามานุภิกษุในกรณีนี้เป็นผู้กระทำความรู้ตัวรอบคอบในการก้าวไปข้างหน้าการถอยกลับไปข้างหลังการแลดูการเหลียวดูการคู้การเหยียดการทรงสังคาติบาทจีวรการฉันการดื่มการเคี้ยวการลิ้มการถ่ายอุจจาระปัสสาวะ เป็นผู้กระทำความรู้ตัวรอบครอบในการไปการหยุดการนั่งการนอนการหลับการตื่นการพูดการนิ่งมนุภิกษุเป็นผู้ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะด้วยอาการอย่างนี้แลมัวสันโดษมนุษยภิกษุเป็นผู้สันโดษเป็นอย่างไรเล่ามานุภิกษุในกรณีนี้ย่อมเป็นผู้สันโดษยินดีตามที่มีอยู่ ด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายสันโดด้วยบินทบาทเป็นเครื่องบริหารท้องภิกษุนั้นจะหลีกไปโดยทิศใดๆย่อมถือเอาบาทและจีวรนั้นหลีกไปได้โดยทิศนั้นๆนมานพเปรียบเสมือนนกมีปีกจะบินไปโดยทิศใดๆมีปีกอย่างเดียวเป็นภาระบินไปฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นเป็นผู้สันโดดด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายด้วยบินทบาทเป็นเครื่องบริหารท้อง เธอเอาแล้วหลีกไปโดยทิศใดๆดได,ได้มานพภิกษุเป็นผู้สันโดษด้วยอาการอย่างนี้แหลมัวเสนาสนะสงัดละนิวรนภิกษุนั้นประกอบด้วยอริยะีละขคันนี้ด้วยประกอบด้วยอริยะอินเสียสังวรน,นี้ด้วยประกอบด้วยอริยะสติสัมบัญญะนี้ด้วยประกอบด้วยอริยะสันตุถินี้ด้วยแล้วเธอเสพเสนาสนะอันสงัด คือป่าโคนไม้ภูเขาซอก้วยท้องถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟางอย่างใดอย่างหนึ่งในเวลาภายหลังอาหารกลับจากบินทบาทแล้วเธอนั่งครูบันลังตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้าและอภิชาโลภะแล้วมีจิตปราศจากอภิชาอยู่คอยชำระจิตจากอภิชาและพยาบาทอันเป็นเครื่องประทุษร้ายแล้ว มีจิตปราศจากพยาบาทอยู่เป็นผู้กรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลายคอยชำระจิตจากพยาบาทอันเป็นเครื่องประทุษร้ายละถีนมิทะแล้วมีจิตปราศจากถีนมิทะอยู่เป็นผู้มุ่งอยู่แต่ความสว่างในใจมีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมคอยชำระจิตจากถีนมิทะและอุทธจักกุกุจะแล้วไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบอยู่ในภายในอยู่ คอยชำระจิตจากอุทจ,จักกุกกุจจะละวิจิกิจชาแล้วก้าวล่วงวิจิกิจชาเสียได้อยู่ไม่ต้องกล่าวว่านี่อะไรนี่อย่างไรในกุศลธรรมทั้งหลายเพราะความสงสัยคอยชำระจิตจากวิจิกิจชามานพเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งกู้หนี้เขาไปทำการงานสำเร็จผลใช้หนี้ต้นทุนเดิมหมดแล้วกำไรยังเหลือพอเลี้ยงพัญญาได้ถมไปเขาคงคาน,นึงถึงโชคลาภว่า เมื่อก่อนเรากู้หนี้เขาไปทำการงานสำเร็จผลใช้หนี้ต้นทุนเดิมหมดแล้วกำไรยังเหลือพอเลี้ยงพันยาได้ถมไปดังนี้เขาย่อมปราโมทบันเทิงใจโสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุชั้นใดนี้อย่างหนึ่งมานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่งป่วยไข้หนักทนทุกข์อาหารไม่ตกกำลังน้อยครั้นเวลาอื่นเขาหายจากไข้นั้นอาหารก็ขึ้นกำลังก็มี เขาต้องนึกถึงการเก่าว่าเมื่อก่อนเราป่วยไข้หนักทนทุกข์อาหารก็ไม่ตกกำลังน้อยลงบัดนี้เราหายจากไข้นั้นอาหารก็ตั้งกำลังก็มีมาดังนี้เขาย่อมปราโมทบันเทิงใจโสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุฉันใดนี้อีกอย่างหนึ่งมานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่งติดเรือนจำครั้นเวลาอื่นเขาหลุดจากเรือนจำโดยสะดวก ไม่มีภัยไม่เสียทรัพย์เขาต้องนึกถึงการเก่าอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเราติดเรือนจำบัดนี้เราหลุดมาได้โดยสะดวกไม่มีภัยไม่เสียทรัพย์ดังนี้เขาย่อมปราโมชบันเทิงใจโสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุฉันใดนี้อีกอย่างหนึ่งมานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่งเป็นทาสเขาพึ่งตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งผู้อื่นเที่ยวตามอำเภอใจไม่ได้คลั้นถึงสมัยอื่น เขาพ้นจากการเป็นทาสพึ่งตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นเที่ยวตามอําเภอใจได้เขาต้องนึกถึงการเก่าอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเราเป็นทาสพึ่งตัวเองไม่ได้ต้องพึ่งผู้อื่นเที่ยวตามอําเภอใจไม่ได้ครั้นถึงสมัยอื่นเราพ้นจากการเป็นทาสพึ่งตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งผู้อื่นเที่ยวตามอำเภอใจได้ดังนี้เขาย่อมปราโมทบันเทิงใจโสมนัสพราะข้อนั้นเป็นเหตุ ันใดนี้อีกอย่างหนึ่งมานพเปรียบเหมือนชายอีกผู้หนึ่งนำทรัพย์เดินทางไกลอันกันดานพิกษาหายากประกอบด้วยไผ่ครั้นสมัยอื่นพ้นทางกันดานได้โดยสะดวกลุถึงหมู่บ้านอันกเกษไม่มีภัยไม่ต้องเสียโภกทรัพย์เขาต้องนึกถึงการเก่าอย่างนี้ว่าเมื่อก่อนเรานำทรัพย์เดินทางไกลอันกันดานพิษาหายากประกอบด้วยไผ่ครั้นบัดนี้ เราพ้นทางกันดานได้โดยสะดวกลุถึงหมู่บ้านอันเกษมไม่มีภัยดังนี้เขาย่อมปราโมทบันเทิงใจสมนัสเพราะข้อนั้นเป็นเหตุฉันใดนี้อีกอย่างหนึ่งมานพภิกษุพิจารณาเห็นนิวรห้าประการที่ตนยังละไม่ได้ว่าเป็นเช่นกับการกู้หนี้เช่นกับการเป็นโรคเช่นกับการติดเรือนจำเช่นกับการเป็นทาตและการนำทรัพย์ข้ามทางกันดาน และเธอพิจารณาเห็นนิวรณ์หประการที่ละเสียได้แล้วในตนเองเป็นเช่นกับการหมดหนี้การหมดโรคการหลุดจากเรือนจำการพ้นจากทาตุการบรรลุถึงที่พ้นภัยชั้นนั้นเหมือนกันแลวมวดปฐมฌาน เมื่อภิกษุนั้นมองเห็นนิวรณ์ทั้งห้าเหล่านี้ที่ละได้แล้วในตนอยู่ปราโมทย่อมเกิดขึ้นเมื่อปราโมทแล้วปิติย่อมเกิดขึ้นกายของผู้มีใจปิติย่อมสงบผู้มีกายสงบแล้วย่อมสวยสุขจิตของผู้มีสุขย่อมตั้งมั่นเป็นสมาธิเธอนั้นเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอากุศลธรรมจึงบรรลุฌานที่หนึ่งซึ่งมีวิตกวิจารณ์ มีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้นส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีมานพเปรียบเหมือนนายช่างอาบก็ดีหรือลูกมือของเขาก็ดีเป็นคนฉลาดโรยผงที่ใช้สำหรับถูตัวในเวลาอาบน้ำ ลงในขันสำริดแล้วพรมน้ำหมักไว้ครั้นเวลาเย็นก้อนผงออกยางเข้ากันซึมทั่วกันแล้วจับกันทั้งภายในภายนอกไม่ไหลยหยดฉันใดมานพภิกษุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอที่ปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีชั้นนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่งมวดทุติยฌานมานพข้ออื่นยังมีอีกเพราะสงบวิตกวิจารณ์เสียได้ภิกษุจึงบรรลุฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องสายแห่งใจในภายในนำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารณ์มีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลวอยู่เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบ ด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีมานพเปรียบเหมือนห่วงน้ําอันลึกมีน้ําอันพุ่งไม่มีปากทางน้ําเข้าทางทิศตะวันออกทิศใต้ทิศตะวันตกทิศเหนือและฝนก็ไม่ตกเพิ่มน้ำให้แก่ห่วงน้ำนั้นตลอดการโดยการท่อน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห่วงน้ำ ประพรมทําให้ชุ่มถูกต้องห่วงน้ํานั้นเองส่วนไหนไหนของห่วงน้ํานั้นที่น้ําเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีข้อนี้ฉันใดมานกภิกษุประพรมกายนี้ทําให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่งมวดตติยชาญมานพข้อเอ่นยังมีอีกภิกษุเพราะความจางคลายไปแห่งปีติเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติสัมปชัญญะสวยสุขด้วยนามกายจึงบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขดังนี้แล้วแลอยู่เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยสุขหาปิติมิได้ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่สุขหาปิติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีมานพเปรียบเหมือนในหนองบัวอุบลหน,นองบัวปทุมหนองบัวบุญทริก มีดอกอุบลดอกปทุมดอกบุญทริกบางเหล่าที่เกิดอยู่ในน้ำเจริญอยู่ในน้ำยังขึ้นไม่พ้นน้ำจมอยู่ภายใตย้อันน้ำเลี้ยงไว้ดอกบัวเหล่านั้นถูกน้ำเย็นแช่ชุ่มถูกต้องตั้งแต่ยอดตลอดรากส่วนไหนไหนของดอกบัวเหล่านั้นทั่วทั้งดอกที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีข้อนี้ฉันใดมานกภิกษุประพรมกายนี้ทําให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบ เต็มรอบด้วยสุขหาปิติไม่ได้ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่สุขหาปิติไม่ได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกันแม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่งมวดจตุทชาญมานพข้ออื่นยังมีอีกภิกษุเพราะละสุขและทุกข์เสียได้เพราะความดับหายไปแห่งสมนัสและโทมนัสในการก่อนจึงบรรลุฌานที่สอันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะโอเบคาแล้วแลอยู่เธอนั้นนั่งแผ่ไปตลอดกายนี้ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีมานพเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งนั่งคลุมตัวด้วยผ้าขาวตลอดศรีรษะส่วนไหนไหนในกายเธอทั่วทั้งตัวที่ผ้าขาวไม่ถูกต้องแล้วคือไม่คลุมแล้วมิได้มี ข้อนี้เป็นฉันใดมานพภิกษุนั่งแผ่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไปตลอดกายนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งในงกายเธอทั่วทั้งตัวที่ใจแอนบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีฉันนั้นเหมือนกันแม้นี้ก็เป็นสมาธิของเธอประการหนึ่งมานพนี้แหละอริยะสมาธิขันนั้นที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงสรรเสริญและทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทาน ให้เข้าไปอยู่ให้ตั้งไว้เฉพาะจบอริยสมาธิขันสามปัญญาขันท่านอานนผู้เจริญอริยปัญญาขันนั้นเป็นอย่างไรเล่าที่พระสมณะโคดมทรงสรรเสริญและทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทานให้เข้าไปตั้งอยู่ ให้ตั้งไว้เฉพาะหมวดยานทัศนะภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอชักนําจิตไปเพื่อยานทัศนะเธอย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่ากายของเรานี้มีรูปประกอบด้วยมหาพูททั้งสี่มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด เจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสดต้องห่อหุ้มนวดฟันอยู่เนืองนิดแต่ก็ยังมีการแตกทำลายสึกร่อนเป็นธรรมดาแต่วิญญาณของเรานี้อาศัยอยู่ในกายนั้นเนื่องอยู่ในกายนั้นเธอรู้เห็นอย่างชัดเจนเปรียบเหมือนมณีไพูทูลอันสวยงามสมชาติแก้วแปดเหลี่ยมเจระนยดีแล้วสดใสผ่องใสถึงพร้อมด้วยคุณค่าทั้งปวงในแก้วนั้นมีได้ร้อยอยู่ สีเขียวบ้างสีเหลืองบ้างสีแดงบ้างสีขาวบ้างสีส้มบ้างบุรุษผู้มีตาดีวางแก้วนั้นลงในมือแล้วก็จะเห็นโดยประจักษ์ว่ามณีไพลทูนี้เป็นของสวยงามสมชาติแก้วแปดเหลี่ยมจิระนายดีแล้วสดใสผ่องใสถึงพร้อมด้วยคุณค่าทั้งปวงในแก้วนั้นมีได้ร้อยอยู่สีเขียวบ้างสีเหลืองบ้างสีแดงบ้าง สีขาวบ้างสีส้มบ้างฉันนั้นเหมือนกันแม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่งหมวดมโนโมยุธิภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงาน ตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอชักนำจิตไปเพื่อการเนรมิตกายอันสำเร็จด้วยใจเธอถอดกายอื่นออกจากกายนี้เป็นกายมีรูปสำเร็จจากใจมีอวัยวะน้อยใหญ่มีอินทรีย์ไม่เสื่อมสามถอดออกมาได้เปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งชักไส้ยาปล้องออกจากยาปล้องเขากำหนดได้ว่านี่ยาปล้องนี่ไส้ยาปล้องยาปล้องเป็นอย่างหนึ่งไส้ยาปล้องเป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่ไส้นั้นชักออกมาจากหญ้าปล้องนั่นเองอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งชักดาบออกจากฝักเขากำหนดได้ว่านี่ดาบนี่ฝักดาบเป็นอย่างหนึ่งฝักเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ดาบชักออกจากฝักนั่นเองอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนชายคนหนึ่งยกงูขึ้นจากข้องเขากำหนดได้ว่านี่งูนี่ข้องงูเป็นอย่างหนึ่งข้องก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง แต่งูยกออกมาจากข้องนั่นเองฉันนั้นเหมือนกันแม่นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่งหมวดอิทธิวิธีภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงาน ตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอชักนําจิตไปเพื่ออิทธิวิธีเคลวิธีเครื่องแสดงฤทธิ์เธอย่อมบรรลุวิธีเครื่องแสดงฤทธิ์หลายประกาศทําคนเดียวเป็นคนมากได้ทําคนมากกลับเป็นคนเดียวได้ทํำที่กําบังให้เป็นที่แจ้งทําที่แจ้งให้เป็นที่กําบังไปได้ไม่ขัดข้องทะลุฝาทะลุกําแพงทะลุภูเขาเหมือนไปในที่อากาศ ุขึ้นและดำลงในแผ่นดินได้เหมือนในน้ำไปได้เหนือน้ำเหมือนบนแผ่นดินลอยไปในอากาศได้ทั้งที่ยังนั่งคู้ขาเหมือนนกมีปีกรูปคลำดวงจันทร์และดวงอาทิตย์อันมีฤทธิ์อนุภาพมากได้ด้วยฝ่ามือแสดงอำนาจด้วยกายเป็นไปตลอดถึงพรหมโลกทําได้ด้วยความเชี่ยวชาญเปรียบเหมือนนายช่างหม้อหรือลูกมือของนายช่างหม้อผู้เชี่ยวชาญเมื่อขยำดินไว้ดีแล้ว ปราถนาจะทำภาชนะดินชนิดต่างๆกันก <place> ็พ <alrededor> an ึงทำภาชนะดินชนิดต่างๆนั้นได้สำเร็จอีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนนายช่างงาหรือลูกมือของนายช่างงาผู้เชี่ยวชาญเมื่อแต่งงาดีแล้วถ้าปราถนาวัตถุงานชนิดต่างๆก็ทำวัตถุนั้นให้สำเร็จได้อีกอย่างหนึ่งเปรียบเหมือนนายช่างทองหรือลูกมือของนายช่างทองผู้เชี่ยวชาญเมื่อแต่งเนื้อทองคำดีแล้ว นปราถนาเครื่องทองชนิดต่างๆก็ทำเครื่องทองรูปต่างๆให้สำเร็จได้ฉันนั้นเหมือนกันแม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่งมวดที่รปะโสตภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลส เป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอชักนำจิตไปเพื่อโสตทตุอันเป็นทิพย์เธอมีโสตทตุเป็นทิพย์หมดจดวิเศษล่วงเกินโสตทตุของสามัญมนุษย์ได้ยินเสียงทั้งสองชนิดคือทั้งเสียงทิพย์และเสียงมนุษย์ทั้งจากที่ใกล้และไกลได้ชัดเจนว่าเป็นเสียงอะไรเช่นเดียวกับชายเดินทางไกลเขาได้ยินเสียงกลองบ้างเสียงตะโพนเสียงสัง เสียงบรรดอเสียงเปิงมางบ้างจากในเมืองเขาย่อมสามารถกำหนดได้ว่านั่นเสียงกลองนั่นเสียงตะโพนนั่นเสียงสังเสียงบรรดอเสียงเปิงมางฉันนั้นเหมือนกันแม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่งมัวเจโตปริยายาณ พิสุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอชักนำจิตไปเพื่อยานเครื่องกำหนดรู้ใจผู้อื่นเธอย่อมกำหนดรู้ใจสัตว์เหล่าอื่นบุคคลเหล่าอื่นด้วยใจของตนรู้จิตของผู้มีราคะว่ามีราคะไม่มีราคะว่าไม่มีราคะมีโทสะว่ามีโทสะ ไม่มีโทสะว่าไม่มีโทรสระมีโ Champion. มหะว่ามีโมหะไม่มีโมหะว่าไม่มีโมหะหดหูว yeah. anyway. ่าหดหูฟุ้งซ่านว่าฟุ้งซ่านมีจิตเป็นมหากตะจิตใหญ่ว่าเป็นมหากตะไม่มีจิตเป็นมหากตะว่าไม่เป็นมหากตะมีจิตอื่นยิ่งกว่าว่ามีจิตอื่นยิ่งกว่าไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าว่าไม่มีจิตเอื่นยิ่งกว่ามีจิตตั้งมั่นว่ามีจิตตั้งมั่น ไม่มีจิตตั้งมั่นว่าไม่มีจิตตั้งมั่นมีจิตหลุดพ้นว่ามีจิตหลุดพ้นไม่มีจิตหลุดพ้นว่าไม่มีจิตหลุดพ้นแต่ละอย่างรู้ได้ชัดเจนเปรียบเหมือนชายหนุ่มหญิงสาวรักการแต่งตัวเมื่อส่องดูเงาแห่งหน้าของตอนในกระจกเงาอันหมดจดผ่องใสหรือในน้ำอันใสถ้ามีไฟฟ้าก็รู้ว่ามีไฟฟ้าถ้าไม่มีไฟฟ้าก็รู้ว่าไม่มีไฟฝฟ้าฉันนั้นเหมือนกัน แม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่งมวดปุเพนิวาสานุสติยานภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปรสาศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้ว เธอชักนำจิตไปเพื่อปุเพนิวาสานุสติญาณเธอย่อมระลึกถึงขันที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการคือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติสิบชาติยี่สิบชาติสามสิบชาติสี่สิบชาติห้าสิบชาติบ้างร้อยชาติพันชาติแสนชาติบ้างตลอดหลายสังวัตกับหลายวิวัตกับ หลายสังวัตกรรและวิวัตกรรบ้างว่าเมื่อเราอยู่ในภพโน้นมีชื่ออย่างนั้นมีโคดมีวันะมีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้นสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น,น,นมีอายุสุดลงเท่านั้นคลั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้เกิดในภพโน้มีชื่อโคดวันะอาหารอย่างนั้นอย่างนั้นได้สวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้นมีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นนั้นแล้วมาเกิดในภพนี้เธอนั้นระลึกถึงขันที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการพร้อมทั้งอาการและลักษณะดังนี้ระลึกได้ชัดเจนเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งออกจากบ้านตนไปบ้านอื่นแล้วออกจากบ้านนั้นไปสู่บ้านอื่นอีกแล้วออกจากบ้านนั้นนั้นกลับมาสู่บ้านของตนเขาจะระลึกได้อย่างนี้ว่าเราออกจากบ้านตนไปสู่บ้านโน้น ที่บ้านโน้นนั้นเราได้ยืนได้นั่งได้พูดได้นิ่งอย่างนี้อย่างนี้ครั้นออกจากบ้านนั้นแล้วได้ไปสู่บ้านโน้นอีกแม้ที่บ้านโน้นนั้นเราได้ยืนได้นั่งได้พูดได้นิ่งอย่างนั้นอย่างนั้นเราออกจากบ้านนั้นแล้วกลับมาสู่บ้านของตนนั่นเทียวฉันนั้นเหมือนกันแม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่ง วจุตูปปาตยานภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสเป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอชักนำจิตไปเพื่อญาณเครื่องรู้ซึ่งจุติและอุปาปาตะของสัตว์ทั้งหลายเธอมีจักขุทิพบริสุทธิ์กว่าจักขุของสามัญมนุษย์ย่อมแลเห็นสัตว์ทั้งหลายจุติอยู่บังเกิดอยู่เลวซามปราณีต มีวันณะดีมีวันณะเลวมีทุกข์มีสุขเธอรู้แจ้งชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่าผู้เจริญทั้งหลายสัตว์เหล่านี้หนอประกอบกายยัุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตผู้ติเตียนพระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นมิจฉาทิฐิประกอบการงานด้วยอำนาจมิจฉาทิฐิเบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปย่อมพากันเข้าสู่อบายทุกติวินิบาตนรก ท่านผู้เจริญทั้งหลายส่วนสัตว์เหล่านี้หนอประกอบกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตไม่ติดเตียมพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปย่อมพากันเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์เธอมีจกักขุทิพบริสุทธิ์ล่วงจากขุสามัญมนุษย์เห็นเหล่าสัตว์ผู้จุติอยู่เบื้องเกิดอยู่เลวประณีต มีวันณะดีวันณะสามมีทุก์มีสุขเธอรู้ชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมได้ดังนี้เห็นชัดแจ้งเปรียบเหมือนบุรุษผู้มีจักสุยืนอยู่บนปราสาทที่ทางสามแพร่งกลางนครเขาจะเห็นมนุษย์เข้าไปในเรือนบ้างออกมาจากเรือนบ้างเที่ยวไปตามถนนด้วยรถบ้างนั่งอยู่กลางทางสามแพร่งบ้างเขาเห็นชัดเจนอย่างนี้ว่ามนุษย์พวกนี้เข้าไปในเรือน พวกนี้ออกจากเรือนพวกนี้เที่ยวไปตามถนนด้วยรถบ้างพวกนี้นั่งอยู่กลางทางสามแพร่งดังนี้ฉันนั้นเหมือนกันแม้นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่งหมวดอาสวัคยายานภิกษุนั้นครั้นจิตตั้งมั่นบริสุทธิ์ผ่องใสไม่มีกิเลส ปราศจากอุปกิเลส affiliated. เป็นธรรมชาติอ่อนโยนควรแก่การงานตั้งอยู่อย่างไม่หวั่นไหวเช่นนี้แล้วเธอชักนำจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณเธอย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุแห่งทุกข์นี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์นี้ทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งทุกขและเหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลายนี้เหตุแห่งอาสวะทั้งหลายนี้ความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งอาสะวะทั้งหลายเมื่อเธอรู้อยู่อย่างนี้เห็นอยู่อย่างนี้จิตก็พ้นจากกามาสะวะภวาสะวะและอวิชชาสะวะครั้นจิตพ้นวิเศษแล้วก็เกิดยานอย่างรู้ว่าจิตพ้นแล้วเธอรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์จบแล้วกิจที่ต้องทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกรู้ชัดแจ้ง เปรียบเหมือนห่วงน้ำใสที่ไหลเขาใสาสะอาดไม่ขุนมัวคนมีจักสุยืนอยู่บนฝั่งในที่นั้นเขาจะเห็นหอยตัวกลมบ้างตัวแบนบ้างก้อนกรวดก้อนหินบ้างฝูงปลาบ้างอันหยุดอยู่และว่ายไปในห่วงน้ำนั้นเขาจะเห็นชัดเจนรู้สึกว่าห่วงน้ำนี้ใสไม่ขุนเลยหอยก้อนกรวดก้อนหินปลาทั้งหลายเหล่านี้ หยุดอยู่บ้างเที่ยวไปบ้างในห่วงน้ำนั้นชั้นนั้นเหมือนกันแม่นี้ก็เป็นปัญญาของเธอประการหนึ่งมานพนี้แหละอริยปัญญาขันนั้นที่พระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นทรงสรรเสริญและทรงชักชวนมหาชนนี้ให้สมาทานให้เข้าไปอยู่ให้ตั้งไว้เฉพาะจบอริยปัญญาขัน